ข่าวด่วนครับทุกคน น้องออฟหมอลำไอดอลทนไม่ไหว เมื่อเห็นน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงโพสต์แบบนี้ครับ สืบเนื่องมาจาก Facebook ของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับ มีความเคลื่อนไหวครับ ขอพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับครับ ขอตุ๊กตานะครับ เพื่อที่จะเป็นการเปิดประมูลครับ แล้วเอารายได้ส่วนนี้นะครับไปช่วยเหลือครับสำหรับเด็กคนที่ด้อยโอกาสนะครับ แล้วก็มูลนิธิเด็กยากไร้นั่นเองครับทุกคน ไม่วายครับจะมีแฟนคลับเนี่ยเข้าไปแห่กดไลค์กดคอมเมนต์กันเยอะแยะมากมายครับท่ามกลางแฟนคลับนะครับที่เข้าไปแสดงความคิดเห็นอย่างล้นหลามนะครับ มีอีกหนึ่งคนครับที่เข้าไปคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นนะครับนั่นก็คือน้องออฟหมอลำไอดอลคนดังของเรานั่นเองครับ ได้ไปเขียนข้อความนะครับ บอกว่าน่ารักจังเลยนี่เป็นข้อความสั้นๆนะครับ แล้วก็ชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงไปด้วยนั่นเองครับทุกคนสำหรับน้องออฟหมอลำไอดอลอุ้มอิมเคยเจอตัวจริงแล้วนะ ตัวจริงหล่อมากนะครับ วันนั้นมาที่งานคนลูกทุ่งครับ งานคนลูกทุ่งแห่งชาติวันนั้นน้องออฟสุรพลคือแบบโอ้โห เสียงดีมากครับทุกคนก็ถือว่าเป็นพี่ชายของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกหนึ่งคนนะครับซึ่งน้องออฟในตอนนั้นเนาะได้แชมป์หมอลำไอดอลเพราะกระแสความแรงของสาวน้อยเพชรบ้านแพงเลย ที่ช่วยกันโหวตโหวตโหวตให้น้องแบบว่าโอ้โหได้แชมป์นะครับแล้วความสามารถน้องก็คือล้นโอ้โหไม่แพ้คนอื่นเลย แล้วก็ต้องบอกว่าความสามารถเนี่ยโดดเด่นเข้าตากรรมการนะครับอย่างอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับเคยให้พี่ออฟสุรพลเนี่ยมาแสดงเป็นพระเอก MV ให้นะครับในบทเพลงที่ cover ตอนนั้น cover เป็นเพลงของบอสโจเนาะแล้วก็พระเอก น้องออฟเนี่ยสุรพลเนี่ยมาแสดงเป็นพระเอก MV ให้ไม่คิดเงินสักบาทนะครับทุกคนกับองค์กรสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ถือว่าเป็นลูกชายอีกหนึ่งคนนะครับของพ่อโจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเอง ก็ถือว่าวันนี้นะครับเป็นข่าวดีๆเนาะข่าวน่ารักน่ารักของน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับที่ได้มีการแบบว่าขออนุญาตพ่อพ่อแม่แม่ FC แฟนคลับนะครับในการเปิดประมูลกับการเขาเรียกว่าอะไรนำเงินส่วนนี้ไปช่วยนะครับมูลนิธิคนยากไร้นะครับแล้วก็คนด้อยโอกาสนั่นเองครับทุกคนโอ้โหน่ารักมากนะครับวันนี้ก็มีคนดังหลายๆท่านนะที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นนะครับแต่วันนี้อุ้มอิมไปโดนตาน้องออฟเพราะว่าเราเพิ่งไปเจอน้องออฟมานะครับน้องออฟน่ารักมากครับทุกคนแล้วก็เป็นกำลังใจแล้วก็ฝากติดตามผลงานน้องด้วยเนาะสำหรับน้องออฟสุรพลน้องงานเยอะงานแน่นจริงๆนะครับแล้วก็ น้องเนี่ยถือว่าเป็นคนที่มากฝีมือมากๆนะอุ้มอิมก็ยังแบบโอ้โหนี่แหละเนาะเขาถึงได้เป็นแชมป์หมอลำไอดอลเพราะความสามารถเขาแบบล้นหลามเหลือเกินครับทุกคนเนาะเสียงดีมากนะครับเสียงแบบเหมือนแบบเปิดแผ่นเอาเลยอะน้องออฟสุรพลน่ะนะครับเนาะและวันนี้นะครับชื่นชมไปยังลูกสาวอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงครับในการที่โอ้โหนำตุ๊กตาเนี่ยมาประมูลเนาะ เพื่อเอารายได้ส่วนนี้ไปช่วยเหลือคนนะครับเห็นไหมครับน้องก็เป็นคนที่แบ่งปันให้กับคนอื่นอยู่ตลอดเวลา สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับก็เชื่อว่าตุ๊กตาของน้องอุ๋งอิ๋งเนาะหลายคนเนี่ยอยากจะได้และเชื่อว่าจริงๆไม่ต้องเปิดประมูลก็ได้แต่ว่าแฟนคลับก็อยากได้เป็นที่ระลึกเนาะถ้าน้องเปิดมาประมูลเนี่ยนะครับก็เชื่อว่าแฟนคลับเนี่ยก็อยากได้เช่นเดียวกันนะครับทุกคนโอ้โหขนลุกอะขนลุกมากนะครับแต่ทีนี้เดี๋ยวเรามารอดู plan กันว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยนะครับทุกคนจะเปิดประมูล นะครับว่าน้องอุ๋งอิ๋งเนี่ยจะเปิดประมูลในช่วงไหน เวลาไหนอะไรไงเดี๋ยวเขาก็น่าจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งครับทุกคนอันนี้คือข่าวด่วนแบบสุดๆกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาเนี่ยอุ๋งอิ๋งก็คือได้มีการโพสต์รูป นะครับ กำไลแขนเนาะใครที่ซื้อเสื้อกับน้องก็จะได้กำไลแขนนี้ไปนะครับต้องบอกว่าน้องเป็นคนที่ชอบแบ่งปันมากๆนะครับอุ๋งอิ๋งไม่สามารถเดินผ่าน คนที่ด้อยโอกาส นะครับกว่าตัวเองได้แน่นอนนะครับเราสังเกตมาหลายครั้งแล้วนะครับน้องเนี่ยนะครับทุกคนจะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีการนะครับช่วยเหลือคนอื่นอยู่เสมอนะครับทุกคนเนาะพ่อรุ่งเนี่ยก็ได้มีการถ่ายให้พวกเราดู แล้วมีอีกโมเมนต์หนึ่งครับทุกคนที่พ่อรุ่งได้มีการลงคลิปวิดีโอเอาไว้อุ้มอิมก็ได้มีโอกาสนะครับเข้าไปดูเนาะอุ๋งอิงเนี่ยนั่งรถสไลด์ของพ่อรุ่งเนาะนี่คือซูเปอร์สตาร์ครับต้องบอกว่าความดังเนี่ยไม่สามารถทำอะไรน้องได้เลยจริงๆนะสำหรับอุ๋งอิงเพชรบ้านแพงนะครับความดังไม่สามารถทำลายเด็กผู้หญิงคนนี้ได้ก็คือแบบ ไม่เคยมีคำว่าฉันดังแล้วฉันเชิดนะฉันดังแล้วฉันคืออุ๋งอิงนะเพชรบ้านแพงนะไม่มีนะครับอุ๋งอิงไม่ได้ทำตัวนอบน้อมถ่อมตนอยู่ตลอดเวลานี่แหละคือสิ่งที่อุ้มอิมอยากจะชื่นชมน้องนะครับที่ผ่านมาคือน้องแบบ นะทำตัวแบบนั้นมาโดยตลอดนะครับหลังจากที่อุ๋งอิงโพสต์นะครับแฟนๆเนี่ยก็เข้าไปคอมเมนต์นะครับสุดยอดเลยลูกสาวพูดแล้วน้ำตาไหลนะครับทำดีแล้วลูกนะครับได้บุญกุศลผู้ใหญ่ ทั้งเป็นผู้ให้แล้วก็เป็นผู้รับนะครับโอ้ตุ๊กตาน้องเนี่ยมันคือเยอะมากจริงนะทุกคน นะครับเยอะมากจริงๆคือต้องบอกว่าเราเนี่ยได้มีโอกาสนะครับ เราได้มีโอกาสนะครับเห็นอุ๋งอิงเนี่ยได้รับตุ๊กตาจากแฟนคลับคือจนล้นบ้านนะตอนนั้นน่ะแล้วคือทุกคนถ้าใครยังจำได้เนาะอุ๋งอิงเนี่ยตอนนั้นคือได้รับตุ๊กตาจากแฟนคลับตัวใหญ่มาก นะครับตัวใหญ่มากแล้วก็ตอนนั้นน้องอยากได้มากๆคือน้องไม่ได้ตอนนั้นน่ะคืออุ๋งอิงเพิ่งมาอยู่ใหม่ๆแล้วคนนี้พอวันหลังเนี่ยแฟนคลับก็คือจัดตัวใหญ่ให้กับน้องเลยนะครับนะตอนนั้นเนาะถ้าใครยังจำได้ก็คือแบบน่ารักสุดๆนะครับ เนาะ โอ้โห น้องคือผู้ให้จริงๆนะครับอุ้มอิมพูดเราอิมก็ขนลุกนะครับทุกคน นะครับอุ้มอิ้มก็ขนลุกนะครับขนลุกไปพร้อมๆกับทุกคนนั่นแหละ น้องก็น่ารักจริงๆนะครับทุกคนน้องน่ารักมากอย่างเมื่อวานเนี้ยที่อุ้มอิ้มได้นำเสนอข่าวไปก็คือ มีแฟนคลับเนี่ยอยากดูน้องนะครับ แล้วก็เหมือนกับว่าไม่มีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่มีเงินเข้าเนาะไม่มีเงินค่าบัตรเข้านะครับคือเขาอยากมาเจออุ๋งอิ๋งเฉยๆอยากมาถ่ายรูปกับอุ๋งอิ๋งอ่ะนะครับ นะครับแล้วก็แฟนคลับคนนั้นน่ะก็คือ นะครับได้มีการแบบว่าก็เลยได้มาดูอุ๋งอิ๋งอ่ะนะในวันนั้นน่ะ นะครับก็คือสุดยอดมากๆนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับทุกคนก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงด้วยเนาะพี่อิมก็ได้มีการไปคอมเมนต์แล้วนะโอ้คนมากดไลค์ คอมเมนต์อุ้มอิมเยอะมากนะครับ นะสุดยอดแฟนคลับไปคอมเมนต์เยอะมาก สุดยอดเลยลูกสาวเป็นเรื่องที่ดีมากนะครับลูกหลานของพ่อพ่อแม่แม่ FC แค่หนูมีจิตใจแบ่งปันเนี่ยแม่ก็แม่แม่ก็ไฟเขียวผ่านแล้วลูกนะครับสาธุสาธุนำเด้ออีหลานะครับดีต่อใจน่ารักมากนี่นะครับทุกคนแฟนๆที่แบบ เคยมอบตุ๊กตาให้กับน้องก็ไปคอมเมนต์กันเยอะเลยนะครับบอกว่า ตามสบายเลยลูกสาวนะครับคือไม่รู้ว่าตุ๊กตาอุ้มอิ่มน้องยังได้เก็บไว้หรือเปล่านะเป็นตุ๊กตานินจาสีเขียวถ้าใครยังจำได้นะครับให้น้องมาเปิดประมูลนะเดี๋ยวพี่อุ้มอิ่มเนี่ยจะไปประมูลเองเลยนะสำหรับตัวนั้นนะครับ นะครับ ก็เปิดประมูลช่วยลูกสาวเนาะตุ๊กตาตัวนี้คือไม่รู้น้องเก็บไว้ไหมน่าจะเก็บไว้แหละอุ๋งอิงน่าจะเก็บไว้ทุกตัวแหละแต่เราอยากเห็นไง นะเราอยากเห็นอีกครั้งหนึ่งสำหรับตุ๊กตาตัวนั้นนะครับทุกคน นะครับน่ารักมากอุ๋งอิงนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับฝากพ่อพ่อแม่แม่ FC นะกดไลค์กดแชร์ให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วยกันแล้วกันนะครับรักทุกคนครับ